ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้ก็พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธที่4ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก846 353ครับเลขล่างก็ออก63นะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็ บ่มาจักตัวพี่น้อง ซุ่มแต้มหลายคะแนนหลาย789ครับมา3มา4มา6นะพี่น้องเนาะ โอ้4บ่มา4บ่มีเนาะ ครับมี3 5 3 6เมื่อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับก็สิมีอยู่ประมาณ16อาจารย์นะพี่น้องเด้อมื้อนี้16อาจารย์ดังนะครับเนาะ ครับเตรียมไปเริ่มเลยนะพี่น้องเด้อ พ่อช่างคมนะครับเนาะ ครับพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4พี่น้อง4กับ5ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อพอช่างคมเนี่ยใน49 41พี่น้อง ครับตัวบนเน้นเฮากะพิจารณามึงนะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อฉลองบนล่างวิ่งรูด4กับ9เน้นที่4พี่น้อง4กับ9
ช่วยนี่ติ
ครับ ครับ48 41 40ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วบนล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวพี่น้อง0ตัวเดียว ครับ ครับมี09 00 01 02เนาะพี่น้องเนาะ ครับปูเพิ่นเน้นให้ที่09ได้อพี่น้องเด้อ เอามักสอบก็ได้กับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูกูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เขมราชได้อพี่น้องเด้อ ครับอาจารย์เขมราชเลขติดบนล่าง3 4 5พี่น้องเน้น3กับ4 3กับ5ครับ3 4 5เนาะพี่น้องเนาะ3 4 5นะครับเอาลงเบิดเลย ครับ มี39 59 03 48เนาะพี่น้องเนาะกันเบิ้ล55 88นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้ออาจารย์เขมราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้โปรแกรมแก้ข่าวได้พี่น้องเด้อเลขพ่อบ้านสวนพี่น้อง ชุดที่โปรแกรมลงให้เป็นชุดเก่า นะครับอันนี้คือชุดใหม่พี่น้องนี่คือของพ่อบ้านสวนพี่น้องนี่ ครับลาวพัฒนาพ่อบ้านสวนบนล่างวิ่งรูด5กับ2เน้นที่5พี่น้อง5กับ2 5 2นะครับ ครับพ่อบ้านสวนเพิ่นเน้นให้ที่54กับ20นะพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมากับเขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับ ครับฉะนั้นแล้วก็มักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางเด้อพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูด3กับ4พี่น้อง3กับ4ครับ ครับชุดเน้นพี่น้อง73 74 7 83 84 93 94เด้อพี่น้องเนอะ
ของค่ะ
ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ
กลับก่อนไหม
ครับ
เอาเข้าไปแล้วคนเดียวบ้านไป
ไปให้ว่าไปรับผม
ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ
ใจมากคำจ้ะ
ครับพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมากับ35ได้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4พี่น้องโอ้4กับ5นี่หลายพี่น้อง
นั่งอยู่ดี
4 5นะครับ
ดีรถจะดีดหลาย
ครับพ่อพเน้นให้ที่42 43 46 47ได้อพี่น้อง ครับฉะนั้นแล้วเราจะลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเราจะลืมกลับตัวไว้นำส่วนเลขบ่มานำกันพี่น้อง4590นะพี่น้องเด้อเลขบ่มานำกัน นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ พ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ครับปูโคราชบนล่างวิ่งโลด5กับ6เน้นที่5พี่น้อง5กับ6ครับ ครับติดหาพี่น้อง58 59 50นะพี่น้องเด้อ เอามักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07เด้อพี่น้องเด้อ ปู07บนล่างวิ่งโลด7กับ8พี่น้องเน้นที่7 7กับ8ครับ ครับมี78 79 70เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดเฮาก็พิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูด9กับ3พี่น้อง9กับ3 9 3ครับ ครับเน้น93 92 94พี่น้อง ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพลงนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเซียนเพลงบนล่างวิ่งลูด3กับ4พี่น้อง3กับ4 3 4นะครับ ครับเน้นที่39 34 32นะพี่น้องเนอะ ครับตัวกันตัวรองยังกระเบิงไว้นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับเน้น82 83 73 97ได้พี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดกับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด4กับ7พี่น้อง4กับ7 4 7นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับตัวเน้นกับ73 74 83 84ได้พี่น้องเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด4กับ5พี่น้อง4กับ5ครับ ครับงวดที่ผ่านมากับ63เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อเซียนหนองคาย ครับเหลือ74 75โบเน้นพี่น้องเนาะเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าอีก เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องบาดนี้ของพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับ8กับ9พี่น้อง 8กับ9พี่น้องเนาะ ครับ8 3 8 4 8 5 9 3 9 4 9 5ได้พี่น้องเด้อ ครับผิดพลาดประการในโปรแกรมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ผ่านที่โปรแกรมพามานับเพิ่งนะพี่น้องเด้อคะแนนน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวได้หน่อยตัวได้หลายพี่น้องก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ0นะพี่น้อง1คะแนน1ไม่มีคะแนน2มี1คะแนน3มี4คะแนน4มี8คะแนน5มี6คะแนน6มี1คะแนน7มี4คะแนน8มี4คะแนน9มี3คะแนนพี่น้อง4เนาะพี่น้องเนาะ4หลายกว่าหมู่มี8คะแนน ลอง โอ้คือหลายเลยพี่น้อง4คะแนน4คะแนน4คะแนน ลอง3 5 7 8พี่น้อง อันนี้คือตัวรองนะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวรองก็43 45 47 48เนาะพี่น้องเนาะลองจับใส่กันเบิ่ง นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ เอาสายบิ่งสายหลุดมักขัดจัดขัดกับพานนะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมขอไว้พรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปนำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม